It as a start. I'm feeling lonely. Oh, I wish I find a love.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแอดมินนานะคะ นาจะมานำเสนอรถ Toyota อัลติสนะคะ เครื่อง 1.6 นะคะ ตัว G ปี 2017 นะคะ คันนี้ป้ายทะเบียนสวยมากๆเลยนะคะ 2กไก่บใบไม้ 73 นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรอบๆคันกันต่อเลยนะคะ ยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง Dual นะคะ VVTi นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ เครื่อง 1.6 ตัว G นะคะ ปี 2017 นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่กระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะมีปุ่ม Smart Entry นะคะ สามารถปลดล็อกนะคะ หรือว่าล็อกรถนะคะ ได้จากตรงนี้เลยนะคะ คันนี้ Toyota Altis คันนี้นะคะ เป็น Toyota ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ของทางโชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะ คันนี้ราคาถูกมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็น Toyota Altis 1.6G นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกันต่อเลยนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ จะคุมโทนด้วยสีเบจนะคะ กับสีดำนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับลดเสียงวิทยุได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อัลติสรุ่นนี้นะคะ จะเป็นโฉม Minor Change นะคะ เป็นแอร์กลม และมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด 7 ใบเลยนะคะ รับรองได้เลยนะคะว่าคันนี้คุ้มแน่นอนนะคะ มีแอร์แบ็กนะคะ 7 ใบให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เบาะนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ บริเวณด้านหลังนะคะ กว้างขวางเหมือนกันนะคะ มีช่องสายชาร์จนะคะ USB นะคะ สามารถชาร์จได้เลยนะคะ แอร์แบ็ก 7 ใบนะคะ คุ้มครองรอบรถเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ สำหรับ Toyota Altis นะคะ เครื่อง 1.6 ตัว G คันนี้นะคะ เครื่องนะคะจะเป็นเครื่อง Duo นะคะ VVTi นะคะ คันนี้นะคะเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ Toyota Altis เครื่อง 1.6 นะคะ ตัว G ปี 2017 คันนี้นะคะ ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ 429,000 บาทนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะ งวดละ 7,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Toyota Altis นะคะ เครื่อง 1.6 ตัว G นะคะ ภายในสวยแบบนี้นะคะ ติดต่อเราได้ที่รถบ้านสมชายเลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์นานะคะ 0994443624 นะคะ 0994443624 นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ